สวัสดีครับ วันนี้เฮามาปะกัน
เออ มีถุงมือโอเคเนาะ
เป็นประจำกับทีมงานเมียนาย
โอ้ย อ๋อโอเค เออ
จะมีเมนูหยังมาแนะนำติดตามกันไป
บัตรชอบ ธรรมดา
ม่วนอกม่วนใจขาด
สวัสดีครับอ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับมาไก่หน่อยนะครับ เนอ นะครับตัวมาหาทีมงานนะครับ อ่าเดี๋ยวมาพอไม่มีไผ่พงนะครับเนออยู่ตั้งหลังนี้นะครับ เป็นเมาบอกักันไว้นะครับมันประมาณหมื่น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ก่อนนะครับ โอ้ยบุญคนรอสวัสดีครับไอ้บุญโอ้สุดยอดสุดยอด ทีมงาน เหมาบอไอเดชดีครับ นะครับเจดดีครับผม โอ้ทุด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 เจธรรมดาไหนว่าหลังตะคุ่มตะค่ำแล้ว <laughs> นะฮะหลังตะคุ่มตะค่ำไรนี่ อืม เมามึนนะครับบอนี่
เหมาตะคืนแล้วหมื่นหนึ่งอ่ะ
<laughs> ก็ ตะคืนนะเดี๋ยวไปดูเรื่องนุ่มกันนะครับ โอ้โหบรรยากาศ
โปรโมท
อืม
โปรโมทอันส่วนสีเด้อ
ไอ้อุ๋ย
ตายนี่กะแล้วมันจะมารู้กะมันพ้นหรือไงนะผมเล่นปุ๋ย
อ๋อ
งอนแมันพ้น
บนนะครับฟังนะนะครับส่วนคนเลี้ยงอุ๋ย ครับ โอ้เขาถ่าอยู่นะครับเนอหันป่าออกอยู่ นะครับ ก็เหลือประมาณสักแหมชั่วโมงก็น่าจะแห้งแล้วนะครับวันนี้ บอได้ข่าวว่าสามปีแล้วครับไม่ได้สูบ ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันพอนะครับ กี่ปีก็ไม่ได้สูบก่อน
สองปี
สองปี อ๋อได้สูบมาสองปี
นี่ละออกหมุนไล่นี่
<laughs> เจ็บนะคนเดียวครับนี่
มาคนเดียวครับ
โอ้ป้าเป็นบ้านมันตัวเนาะ
แรงๆแรงๆเดี๋ยวไปครับกันมันมีตำกุ้งตำปูในเด่นมากอ๋อ
ฮะ อ๋อ
เอาตำกุ้งกินกุ้ง
เออธรรมดา
มาลุ้นกันพอครับ
เออแต่มะม่วงมีหมดแล้วนี่นั่นนี่
เนี่ยมามวยโอ้ตรงนี้อันตราย
เอาไปตองอ่ะ
ส้มตำ
เดี๋ยวรอไปต่อกันนะ
ส้มตำฮ้อนๆครับเอ
นี่ไว้ใส่ซาป่าบุ
เออเออพออยู่
เออกระทะเอามาด้วยกันนะ
ไม่ ข้าวเหรอ
ขัดจ้อง
จ้องอ่ะเดี๋ยวพักโต๊ะไป
กันจ้อง
อ๋อ
มา
เอ็น
เอาเด้อครับเจ้าที่เจ้าแดนคือเจ้าที่เจ้าแดนเนี่ยครับ
โอ้จะตีก็ได้
ขอสักสิบห้าโล
ได้อยู่มีอยู่
ป๋า เออ
สามรำกัน สามย่างกัน ทำได้นะ วางลงอ่ะ
อืม น้ำก็เหลือประมาณสักหนึ่งศอก น่าจะได้รุ่นกันอยู่นะครับ <laughs> อ่าวันนี้เหมือนตันคงไม่แม่เจ้านะครับเนี่ยเอาป่าขึ้น แน่นอนกว่า โอ้เนี่ยอ่านตัวเด็กๆกันก่อนมา แน่หน้าตรงหน้าแน่ ก้อยนะปลาดุกนะ ใส่ถุงมือตัวเอง คือนักแข่งกันแน่ ไอ้ เออ ถ้ามาได้ปิ้งอะ ไปนะดุก เออ
หมออยู่เฮ้ย
เออได้ปิ้งอยู่
ต้องไปล่างมัน
อันนี้มาหน้าเนี่ยเออ งานนี่ถ้ามาถึงสามกิโลนะขาดทุนเนี่ย
ถึงอยู่สาวโลอ่ะ
ฮะ
แต่ก่อน ไปลีไหม
ปลาดุกด้านทั้งนั้นเนาะ
เนี่ย กำโซ่ไอ้เนาะ ข้างหลังนั่นตัว
แต่ข่าวเก็บไง
ด้านทั้งนั้น นี่ก็หัว ไปเลยไปเลยไปเลย
ผมเมียหมดเลยละ เบิดไว้ลงพอ อืม อ่าตอนนี้ป่ามันมุดอยู่ในขี้เปื้ออยู่นะครับในเปื้อในโคลนนะครับ บึดนะครับมันจะออกมา ต้องจะรอเวลาหน่อยครับ ก็อุปกรณ์จับของเขามีอะไรซุ่มนะครับ มันแห้งสนิทสนิทก่อนครับ บึดก่อยลงนะครับ เอาป่ามาปิ้งกันก่อนตอนนี้ เอาอะเอาอะเอ๊ะ
โอ้ย
เออ ใจเย็นแปะ
ปลาขึ้นแค่นี้มันนั่นน่ะ
ดู เออ เออ สิบโลถึงเหรอถึงอ่ะ เนาะ มันยังมีหนักอยู่ใจเย็น เอาออกมาทำเมนูกัน ย่างเกลือ สักสามโลสี่โลนะครับ เอาอยากอยู่ โอ้วันนี้คนดังนะครับ <laughs> ดังไฟ อากาศเย็นแล้วนะครับ ก่อไฟกันนิดหน่อย เมนูกันกินไปก่อนครับ ย่างป่าย่างจีน นะครับเมนูของเขา ป่าปิ้ง นี่ปิดเครื่องแล้วนะครับเด้อ เพราะว่าน้ำมันจะหมดแล้วนะครับแห้งหมดละเดี๋ยวน้อยเดียว รอมันไหลมันต้องนักก่อนนะครับ ไหลมันต้มก่อนนัก ใส่เนี่ยลาบหลุนเนาะ
อุ้ยเงียงสั้นๆ
อุ้ยแต่อุ้ยมันออกจากเหลืองลายอะ ด้านสมัยเป็นด้าน คือเนื้อเสียบนี่นะ <laughs> แต่เกลือน้อยไปหน่อยเนาะ ไม่ได้รถออกมาแต่มันไม่ได้เตรียมของมา เมื่อนี้ได้มาปิกนิกกันช่วงหน้าหนาว ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> โอ้โหทุกอย่างพร้อม
พร้อมละเสบียงพร้อมละ
เออพร้อมลงพร้อมลงอย่างยังอ่ะ
เปิดไฟละ
ไอ้อย่างไหนบุญ
เออป่าหิมะขาวหกหมก
ป่าด้วน
ก็บอกเข้มคำจริงเคลียร์เลยนะ ป่า
บุญได้เหรอ
ป่าหิมะ
มันยังน้ำมัน
นี่ก็ของแต่ครับแม่ต้องทราบด้วยนะคุณหมอ เดี๋ยวมีถ้วยเหรอพี่นายางเจ้าอ่ะ
เออ
ใช่
นี่ คุณหมอ
ถ้าควายนะเจ้า
คุณหมอผมมักเนอะ ตาควายกลมๆครับ คือ
นี่หอยมาทองเราละวันนี้นี่
ไหน
ในนา
แม่ของอ้ายกะ
อืม
ไอ้กินเพะเอ้า
ก้อนกะ
โยกไง
อืม
ไก่เป๊ก
แข็งว่า
ปลาดุกด้านอย่าพอ
แข็งว่าเค็ม
ปลาดุกด้านอย่า
ดูอุ้ยยังนั่น
อืมนี่กินซาจีดีกว่า
ไงกับอุ้ยอะ
หมอสาวซาสีมาเฮ้ยซาจีควายมันกำ
เกลือป่นแป๊บ กับมัน กินฮอตตีนป่านี่เหรอ
พอไปเทมันหน้าครับเดี๋ยวมันยอมกินปลากันนะ
อันนี้ก็ฝาแบบ
เออ
อืม
ต้นนั่นเนี่ยนะหิมะตกนะ
ป้ากันเมินแล้วยกงามเหมือนเดิม หรือว่าจะพูดเนี่ยก็จะใส่ซาสกเอา ออกปลาหมึกแผ่น ออกปลาหมึกแผ่นเนี่ย เก็บบรรยากาศไปเลยนะครับเนอะเดี๋ยวก็ไอ้กอนจะเราจะลงไปอกป่ากันนะครับ
ขึ้นนี่
อือหือพอแล้ว อ่ะไอ้เจ็ดหดก็
หอมขึ้นเลย เออ
โอ้ยเงี่ยงได้ตัดนะ จวกยุกนะ ถึงแม้จะตายก็ถึงจวก
นี่ปลาดุกอุ้ยไหนนะ โอ้ทุกอุ้ยได้นะมอ
อืม
ทอดไข่
เอาคุณหมอจิ้มหมอคุณหมอ
ไข่เนี่ย
มีเผือกไข่บนนี่
มันขอใส่แล้วก็แล้ว
นี่กะ
มาแล้ว
อืม
มักใส่
กีตาร์ลำโพงลงมาแล้ว วางโลโก้ลำโพงนั่นนะเจ้ากีตาร์นั่นนะ
อืม
อืม
เออได้อยู่แล้วข้าวหลามอ่ะ
อืม
เจ้าอร่อย
ไม่เนาะ เกมเหรอ
เค็มแล้ว
เกม <laughs> คุณได้ไปว่าเกมครับ <laughs> เกมเจ้า ไอ้วุ้นไข่ข้าวใส่เกลือมันได้เขาอกบก
ล่ำเกลือ
อืม
โอแลกเปลี่ยนสโลงให้
ได้อยู่เนาะ
ปลาทะเล
ทะเล
เดี๋ยวเทใส่นี่นะกระสัน
ไอ้แม่ทำ
เออนะ
สโลงชุดนั่นเอามาแล้วมันก็
มุสังโกบกระสังเหรอ
โอ้ข้าวหลาม
กระสัง เอาเต็มวันก็เอาเนอะ
เต็มนี่ก็เอาเฮ้ย
เมาถึงหมื่นกันนะ
เออเดี๋ยวโผล่พ้นโผล่พ้นย้ายฐานเดี๋ยวพ้น
พูดพูดเจ้า
นี่เขาจะเสาะผมคืนนะครับเนี่ย ของคนเหรอ มันมุนตรงไหน ต้องหาปลาลิน โอ้ลมมันละเลย พูดถึงมันหลอดไอ้กะก้อนวะ
นี่
โอ้
มีตัวละมีตัวนึงเอาชอบ มีงาน
ผมตั้งเอา อืมเดี๋ยวก่อนเจอตัวนี้ไง
ตัวนี้ย่ำเยอะเด้อ
อืมเดี๋ยวก่อน
ด้วยกัน
เสาะก่อน
ลองหากัน
โอ้ย
เออนี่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 เห็นแม่นกันนี่ปากกันนี่ แม่นแล้วนี่
ฮะ
นี่แม่นแล้ว
ทำเลย
เฮ้ยจุบเอากลับ เราเหรอ เอ้า
โอ้
จะเลาะ
นี่นี่อืม โอ้ตัวนี้ไงกัน อุ้ยก่อนโอ้ปวดลุก
ไหน ปะดุ
ปวดลุกงอเด็กอะ
มามา ไอ้ตัวใหญ่พี่ไปไหนน่ะ
นี่เนาะ ไหน
นี่นี่ นี่ นี่
โอ้โอ้ย
หันหลังมา เออ
นี่
มา เอาเอาเอา
ฮะมา อะไรอะไร อะไร มีถุงมือโอเคเนาะ โอ้ย อ๋อโอเค
สุดยอดสุดยอด
เออ
นี่นี่
ออกมาแล้วพอเย็น
อืม
อืม
มีตัว
ดีๆนะ
โอ้นี่ไง ตานี่นี่ หอยนี่เก็บไปกัน นี่อันบนนี่เลย ออกไป โอ้ไปเย็นไปเย็นโอ้ย
ฮะ โอ้โหเพ่เพ่
นี่เดี๋ยว
เพ่เนี่ยอย่างเงี้ยนะ
ไม่ไม่เนี่ยตัวโอ้โคตรใหญ่
ฮะ
โอ้เนี่ย
มันสดออกหูกะ
อยู่นี่อยู่นี่
ตัวเก่ากะ
โอ้ โอ้รีบ
โอ้ยโอ้ย
รีบ
ไปเร็วใจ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 โอ้ยโอ้ยบอกว่า
โอ้ย โอ้ไปเย็นโคตรใหญ่
ฮะนี่
แต่
ตั้งปืนมันแข็งอยู่ก่อนป่ะ เดี๋ยวตึงปะ
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวตึงปะ
เดี๋ยวมันออกมานี่
เออ
จับหันตัวนี้ออกมาก่อนน่ะ ไปซ่อมไหมซ่อมไหม
เออไปไปไป
ไปไป
เฮ้ย
หนักมันได้เลย
ลิงวะ โอ้ โอเคโอเค
อืม
ห้วยปลาเย็นนะ
อ๋อโอ้เจ้าเนี่ยห้อยไปเย็นนั่นน่ะ
เนาะ อะไรนักอยู่ ได้นะมันแห้งแต่ ปลาดุกปลาดุกหมอเตือ โอ้ย อ่ะตัวนี้เออ ตัวใหญ่หมูป้าได้เอาล่างกัน เดี๋ยว ไอ้ก้อนไก่บุญลงหลอบสอง <laughs> คิปเปอร์ นี่ดีนี่แหละวังจ้าง จ้างเหรียญนี่เนอะ
คนหนึ่งโทรหาคนหนึ่งห่อก็มาคนหนึ่งก็โทรหา
โอ้ยินดีต้อนรับหลวงนะครับเนอะมาแวกหากันนะหมอ
สวัสดีครับ
ครับ
ได้ดาบยันมาหมาเลย แต่งตัวเข้าบรรยากาศนี่เหงาเขาไหนด้วยเออด้วยอะไรครับเหงาอ่ะ
เออเออ เออ
นั่ง
ไอ้จวนไปอันละวงก็คือรู้ด้วยหลวง
นั่งซะ
แล้วยุ่งกับงาน
พวกหายเด็ด
อันพลังคลื่นนะครับ พลังลื่นนะครับ
เออตัดกัน อยู่อีกก็ไอ้ก้อนจะลงต่อ อืมกระสังกระสังหันกระสังหัน ลงไปตัว
เนี่ยมันไง ป่าโทษป่ามีตัวนี้
อืม
ไอ้ย
อืมลงมาเลย
แม่เอ้ย
อืม
ผมอยากจะต่อนาข้าไอ้บาดตีผม
มาตีนทุงตีนนี้ไปเลย
ฟักแต่น้ำอ่ะ
อุ้ย กลัวมันไงหนาม อันต่ำหยัง
แตงมาเข้าอีก
เออ รุ่นแตงบักเข้าแล้วหนังเหนียวแล้ว อ่าเดี๋ยวรุ่นวอนะครับจะได้นักโกนะครับ ไอ้อุ้ยเขาก็เอาเราในสำนักแล้วเกากันไง
อาจจะได้
โอ้เน็ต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 
ห้าหมื่น
จับปุ๋ยแล้ว
อาจจะได้
นี่
ปอดโอ้ยังมันล่างอีกหน่อยนี่
นี่นักขนาด
ล่างแล้ว
ไอ้เวทเอาถังมันกันนะ
ปะโถตัวบักไงเพ่ตัวเพ่ตัวเพ่
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวร่างเดี๋ยวไปไปเลยเดี๋ยวใส่กระชังนี่
เออใส่กระแสงล่างไหม
ใส่กระสังเลยทองใส่กระสังแล้วไปล่างเลย
ใจครับ
คุ้มอยู่หน่อยบุญเนาะ
โอ้เกิดหาร้อยแล้ว
เอาหมอมือนี่คุ้มอยู่เลย
กุ้มจะได้กับห้าร้อยเบอร์กลางว่าให้โล
เวอร์เอามันจะ
เออ
อ่าไม่ไหว
เอาไหมไหม
เราถ้าเป็นมัดจำไว้ว่าได้เนาะ สุดท้ายก็เอาปิกมา เอาครับเอออันนี้เอากระสังยังไงเดี๋ยว
ถูกตีนใจตัวเดียวขวางแล้วนะน่ะ เนี่ยใจตัวนี้ว่ะ
ล่างก่อนก่อน
ไม่ยังไม่ใช่
เทเทเทอุ้ยเทใส่
เออไปเย็นต้องคัดเอาอ่านได้
เออเทใส่ก่อนแกเดี๋ยวไปเย็นเอาใส่ที่ก็
เอ้เราคัดเอาจับเอาห้ากันก็ได้เชื่อเดียวยากหรอก
เทเลยก่อน
ยังยัง
ครับ
เอาตัวใหญ่ไปเลยครับเลยอุ้ย
ครับครับโอเคเป็นยังไง
บอกได้
แบ่งกันไม่กินนะแก
อดกิน
อืม
โอ้ยเกิดล่างเลย <laughs>
โอ้โตใส่บิ๊กโอ้ไปเย็นออกแล้วก่อนกระเจียวกระสังน้อยมาใส่
ว่าว่า
โอ้
โอ้ได้นักนี่
นอ
ได้กับฟาดโทษ
ตัวใหญ่ไหม
นับ นี่แล้วนี่พอแข็งกี่ดีก็มี
เฮ้ยเอาน่าจะเปลี่ยนก่อนเลย
นี่เมื่อกี้ผมเอาตัวนี้ดีกว่าป้าตัวนี้ผมเอาตัวใหญ่ก่อนตัวนี้อ่ะ
เออ
เดี๋ยวอุ้ย
เออ
จับไปเย็นออกมา
นี่
เอาไปเย็นเอาไว้อะไร
นี่เห็นนะ
นี่งานนี่ฝีมือมัน
โอ้ยเก่งนี่ว่านิ้วมันกด
จับมาฮะจับมาฮะ
ล็อก เออ ป้าเราไปเย็นเก่งอมหม้อนี่
นี่เห็นไหม
อืมโอ้เก่งเก่งอีหลี
บ่เขา
อ้าว
เออได้คือเก่าล่ะ
ออกแล้วออกแล้วใส่ปุ่นอ่ะ
เออ
หมดแล้ว
เอาไปเอาไปล่างไปล่างไปล่างจะตาย
พอพอพูดพอพูดพอ แต่ที่ขนาดตัวอันนี้ออก
โอ้ย
หมดแล้วนี่ปลาคอ
โอ้มีตั้งหอยตั้งปลา
กับหอย
โอ้สุดยอดสุดยอด
ปลาดินตัวจัดไงอ่ะ
ไปไปไป ขจายเอาไปล่างอุ้ยมันจะตายคนละ
นี่
มันมุดขี้เปื้อก่อนไปล่าง
ได้ได้ ไปหลัง
มัดกันไง มัดไหน
มาเลย
เออ
มัดไหนไป
สุดยอดสุดยอดโอ้ถือว่าคุ้มค่าเนอะเหมามึน <laughs> บอกนี่
มีมีมีปลาซิวปลาสร้อยตัวสองนิ้วเนี่ยเจ็ด โดนตัดหัว
บรรยากาศนะครับแต่คงไม่ได้นอนตัวเองหมู่ทีมงานเราเนี่ยครับ
มันโดนเลยมัดเออเออ
คงพวกมีภารกิจนะครับ
ตอนนี้เปิ่น
เรียกปิ๊กก่อนนะครับ
เปิ่นเก็บน้ำเหมือน
อ่ะ อ
ปวดหูปวดเหียวมันซื้อเนี่ยมึงเขาไอ้สูกูเหลือนั่นเขาว่าเป็นเลือด
ืม <laughs> ไอ้เด็กว่าจะกล้าจะกิน <laughs> ผู้ไปเจ้านั่นนะ
เปิดแล้วว่ะเออใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ผมผมกินไว้แปดโมงเจ้านะ
โอ้ข้าวหลามบอกน้อยกับมาแล้วนะครับเนอะ
โอ้ถึงตีนไทยวะ
พร้อม
ปลอกปลอกปลอกมาแตงผมอ่ะปลอกปลอกปลอกมาแตงผมอ่ะ
มันใจ โอ้ ดีหมอเข้าขี้ฝูงเนาะ
อะไรกันได้
อันนี้
อะไรกันได้
โอ้พอถ่ายยังมันจะขึ้นอันลำน้ำเหมืองที่ไหนก็เป็นขนาดมันจะทุกกว่านี้
พอมันแดงพลึงเลยนะ
ฮะ มันอย่างมันตึงๆเว้ย
อัน
ปลาดุก
โอ้กาละอ่อนขยะกินข้าวผู้ใด
โอ้ปลาดุกทางนี้เหมือนปลาดุกกัน
อันนี้
สุกใน
ไอเบียร์เนอะปลาดุกอุ้ยพวกน่ะหนองสำขานะมันคือขนาด
สุกในครับสุกใน
ป่าดุกเมียงเนี่ย
ปลาดุกนี่ต้องลาบหลุนเนอะ
อันนี้
เอ็นบ่
ป่า
หลับหล่นเนาะ
ครับ
ดุกเมืองเนาะ
ใครใครใครปะอัน
อืม
เดี๋ยวไปน้องเอวน้องสัมภาสักกัมเนาะ
เออนะคะโอกาสหน้าเนาะเจ็ด
หนาวอ่ะวิ วิหนาวอ่ะ
โอเค
บ่
อืม
ไปน้องสามขา
มาน้ำเพกันเก็บเงิน
ครับครับไปไปไป
เจ็ดไม่ไปได้ไปไหน
ไอเบียร์ป้ากันไหนไอเบียร์ป้าผมแน่นอน
เจ็ด
<laughs> เจอไอเบียร์เนี่ย
เจ็ด
ครับผม
เออ
เจ็ดอยู่ใกล้ ผมได้มีมีบุญไปนะผมอยู่ไก่
อืม
วิไม่ได้ได้เก็บเงิน
มีบุญได้ไปแล้ว
น้องสำขา
เออเออ
จีบหูอ่ะ
อันนั้นน้องข้าก็ยังไม่ได้
เรา
บอบอบอ
ไปแล้ว
หนาวอยากกิน
เปิดมีงานหลุ่มหลุ่มจนไม่เอาหนองสำขาใจ
ผมว่าเป็นน้ำพริกไงนะ
โอ้นะครับบรรยากาศ
น้ำพริกหน้ากับพริก
อัน
แมงดา
อืมครับ
ผมจะไป
น่าจะกินพริก
ตกป่าข้าวที่ระวงกันน่ะ ก็เพิ่มไปวะ
แต่คือเขาได้บาบูแล้ว
แหม
ไปไปสี่ทุ่มวุ้นพี่นนท์
อืมมาแล้ว
ไปเลยกัน
โอเคขอบคุณหลายๆนะครับเนอะทีมงานเขาครับผมขอบคุณคุณหมอครับขอบคุณไอเดช
พิษเออหวาน
ขอบคุณผู้หลวงครับคุณนิเวศ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณไอเจดคุณไอกรเลย
นี่ครับ
นะครับ โดยเฉพาะไอ้บูน้ำพริกครับผมเดี๋ยวกลับก่อน
เมื่อกี้ผมโอนเข้าบัญชี
เดี๋ยวอัน
พี่โอนเข้าบัญชีพี่ไปสองพันอ่ะ
อันไอเจด เดี๋ยวจะได้กับ
เออพี่โดนคืนผมคืนเนี่ยคืน
ส่ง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 ไลน์มาให้ด้วยเนอะ
โอเคโอเค
คลิปตอนที่เก็บป่ามเจ้าเนาะ
ผ้าผ้าผ้าออกเดือนไหนพี่
ฝากฝากวันนี้ไอเบียร์ด้วย
โอเคโอเคครับผมโอเค
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
ครับครับถ่ายคลิปผมด้วยเนอะ
โอเค
โอเคครับขอยังปิดคลิปเถอะครับสวัสดีผมมีภารกิจนะครับจะปิดก่อนเนอร์นะครับโอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเขาป้ากันนะครับเออ
ได้ได้ได้เดี๋ยว
วี วีกำลังมาพอดีเลย ไอพี่ก็น่าอุ้ยเนี่ย
เอาลงหมดเลย
เออเออ
รถดี เอางานไหม
งานวนแล้ว
เดี๋ยวเราจะปิ้งปลา
เอออ่ะเมนูเขาหลากหลาย มันมันครับมาชิงลุง
สวัสดียามเจ้าครับ วันนี้ไอเวทนะครับ ต้มละต้มน้ำจดกาแฟเดี๋ยวนี้นะ ใส่กาแฟเจ้าเจ้ากันนะเดี๋ยวนี้บรรยากาศกันหนาวแล้วนะครับผม ติดตามติดตามตอนต่อไป อ่ะเอาบรรยากาศตอนเช้าๆมาให้พอนะครับ ที่นี่เวียงเชียงรุ้งเนาะ อันนี้เป็นสวน ลำไยของเสียอุ๋ย นี่นะครับที่หันนี่เป็นของเสียอุ๋ย น้ำเฮาก็เริ่มแห้งละเดี๋ยวรอสักกำ นะครับ ลงจับปลากันละบรรยากาศยามเช้าเอามาฝากก่อน งดงาดงดงาดขึ้นมานี่ นี่ครับใหญ่ขนาดปลาลิม น้ำเพกก็มี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้าเสียอุ๋ยก่อนเสียอุ๋ยไปไหนหมูหายแซบหายซอยอะ เล็งอะเล็งอะเล็งไอ้ตัวนี้กัน ได้แน่นอน อันนี้ก็ปนหลวง เอาจีนมาลาบครับ กับเขาเขาไม่เจ้านี่นะ อันนี้ต้มเพี้ยเครื่องในไม่ได้ไอ้เพชรได้
ต้องเครื่องไหนเดี๋ยวรอไปกินก่อน
เราเย็นได้ เหมาะขนาดครับ จีนงัว เอออันนี้ปลหลวงก็เอาจีนมาลาบแล้วครับ กับข้าวไม่เจ้านี่นะ <coughs> น้ำเริ่มแห้งแล้วครับปุ๋ยลงละกับเนี่ยไอ้บุญเติมน้ำมันเนาะครับนี่เนาะ ไอ้ยังนะอุ๋ยนะ ปลีมะ ปัด ยังไงขนาดเนาะ สุดยอดครับได้แล้วครับเอาเม็ดเจ้านี่นะบรรยากาศมาฝากปลาหลิมตัวใหญ่ แปลงน้ำยาหนุ่มจีนเนี่ยนอนเนาะวันนี้เนาะ เอาละครับตอนนี้ปลวง ศูนย์หลับนะครับเนาะ <coughs> บ้านเฮาห้องว่าศูนย์เนี่ยเนาะ ต่างบ้านอื่นกันห้องว่าโซอีกอะไรหัวเนาะ นี่ศูนย์แล้วครับผม <coughs> เออเหมาะขนาดละ เหมาะแต่นอนนะครับ เหนียวติ้วๆนะครับปหลวงเนาะ
ตุ้ย โอ้ก็เริ่มหนังเริ่มก็คั่วไป
ลืมข้าวคั่วมั้เออลืมข้าวคั่ว เอาละครับ แล้วละครับนี่ครับ ปหลวงจัดฮือครับ ลาบจีนครับผม เรียบร้อยเนาะ เอาละครับหลังจากที่เฮางมกันมา
หมดคืน
ยังไปแล้วเดี๋ยว
มาแล้วเตะกันเดี๋ยวมันงมให้ไหมอยู่มึงก็ เออเขาพอกันมั้ ปัดท้องจะธรรมดาเลยนะ
คืนมัน คือมันอกคือมันงมได้มันเจ็บอกข้างซ้ายข้างขวา
จุกต้องหมดแหละ
เหมาะขนาดครับลักษณะมุมนี้มันหันเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนมุมให้หน่อย
จนแน่นต้องหมดเลยค่ะ
นี่นักขนาดอะ
เข็มไปทางซ้ายคนห่อไปทางขวาอีกเจ็บต้องเนี่ย จุกแบบ
เดี๋ยวเรามาพอปลารวมแหมกำนะครับเนาะ นะครับอันนี้ปลารวมเนาะ ปลารวมนี่เขาใส่แล้วเนาะ
สวัสดีค่ะลุงอย่าง
นี่
ค่ะอย่าง
นี่ปลาหลิมนะใหญ่อยู่นะตัวนี้โลปลายมันก้านี่ตัวนี้ ครับแล้วก็มี
เออแกงเนี่ย
อีมนะครับ นี่ปลาสร้อยปลาขาวนะครับ
แกงว่าปลานี่แล้วเนี่ย
นี่นี่เนาะ